เปิดยังคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน้องฝากกดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากดไลค์กดแชร์กันก่อน วันนี้นะคะ อากาศดี ตอนใกล้เที่ยง อยู่ที่สาขาลิขิตชีวันค่ะ ลูกค้าสาขาใหญ่นะคะ ชาลีคาพรีเมียมสาขาใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ โซนหน้าของเราถ้าผ่านไปผ่านมาก็จะเจอรถพรีเมียมจอดเรียงรายกันแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีรถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะ นอกจากโซนด้านหน้าแล้วก็ยังมีรถเข้าใหม่อีก เบนซ์ตอนนี้เข้าใหม่มาประมาณสองสามคัน เบนซ์ บี เอ็ม เนาะเข้าใหม่
ไม่น่าสองพันแล้วก็
หลายคันไม่น่าสองสามคันมากกว่านั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้าเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวเดี๋ยวอัปเดตตัวเข้าใหม่ล่าสุดดีกว่าก็จะเป็นตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ คันนี้เลยนะคะ สองศูนย์ ไอ ค่ะลูกค้า ไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กทรงสปอร์ตเบาะสีแดงเชอรี่เบาะสีแดงเชอรี่นะคะ คันนี้ก็เข้าตรวจศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Service เรียบร้อยแล้วนะคะ มีใบรับประกันการเข้าศูนย์ให้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ รถพรีเมียมคาร์ทุกคันของเรานะคะ จะเข้าตรวจศูนย์โดยตรงทั้งหมดนะคะ รับประกันกับลูกค้าได้เลยนะคะ นี่อย่าง อา สองศูนย์ ไอ ตอนนี้นะคะ จะมีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทนะคะ ทั้งสองคันเลย เลขไมล์ก็ สามหมื่น สี่หมื่น โลนะคะ ลูกค้าเป็นรถโมเดลปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ รถสวยนะคะ ลูกค้า warranty เหลือๆจนถึงปี หกเก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะคะสำหรับ สองศูนย์ ไอ ตรงนี้นะคะ ส่วนมาก บี เอ็ม เราที่รถปีใหม่ๆ ก็จะมี warranty บี เอส ไอ เหลือๆมาให้อยู่แล้วนะคะ หนึ่งแสน กิโลหรือ สองแสน กิโลนะคะ ก็ตามตามกำหนดของทางศูนย์เลยนะคะ มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีในส่วนของรถ บี เอ็ม นะคะ แล้วก็ในส่วนของ พี พี วี นะคะ ตรงนี้มี Everest จอดอยู่หนึ่งคัน น้องได้มาโชว์ตัวข้างหน้าแล้วนะคะ คันนี้รถสวยนะคะ ลูกค้าเป็นขับสองนะคะ ได้ชุดแต่งมาครบๆแบบนี้เลย สีขาวนะคะ ลูกค้า เก้าแสนกว่าบาท เก้าสี่เก้า นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ Ford Everest นะคะ โฟร์ wheel ขับสอง ขับสี่ นะคะ จอดเทียบกันเลย คันนี้ข้อดีของน้องก็คือว่าน้องได้เป็นอ่าสติกเกอร์กันรอย กันรอยอ่า wrap กันรอยนะคะ มาทั้งคัน
เรียกซะน่าเกลียดเลย
wrap กันรอยนะคะ มาทั้งคันเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าแค่ wrap wrap ทั้งคันนี้ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็แอบเช็คราคาคร่าวๆมานะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องติดเพิ่มแล้วนะคะ คันนี้สวยนะคะ ได้ โฟร์ wheel ด้วย ฟังก์ชันไม่ต้องพูดถึงเนาะในส่วนของ Everest ตัวใหม่นะคะ เป็นตัว next gen แล้ว แล้วก็วันนี้ของเราที่จะพาไปดูเนี่ยไฮไลท์ของเราวันนี้จะเป็นตัวไฮบริด ใช่ไหม
Yes จ้า
ทำไมรู้สึกว่าฝากระโปรงหน้าปิดไม่แน่นสักคัน
อ๋อเขาเขาเปิดเมื่อวาน เขาเปิดเมื่อวาน
อ๋อ แล้วเขาก็แค่กดเฉยๆใช่ไหม
เขาก็แค่ปิดเฉยๆก็บอกว่า
ซี เอช อาร์ ไฮไลท์ของเรานะคะ วันนี้จะเป็น ซี เอช อาร์ สีขาวนะคะ
ไม่โทรหากุญแจหรือว่ากุญแจมันอยู่ที่รถแล้ว
กุญแจอยู่ที่รถแล้วหรือเปล่าเอ่ย
น่าจะไม่มีแล้วเพราะว่า
ไม่มีแล้วเนาะ
ส่ง
อ๋อโอเค วันนี้นะคะ พามาดูเป็นตัวไฮบริดนะคะ ราคาเลขห้าเลขหกอ่า ตัวไฮบริดราคาเลขห้าเลขหก คันเล็กแต่ว่า
ไม่เล็กนะ
อ๋อก็ไม่เล็กนะคะ เป็นไซส์ SUV ไหมไซส์ SUV นะคะลูกค้า คันนี้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองนี่ค่อนข้าง ยี่สิบ กว่าโล ประมาณ ยี่สิบสาม โล ยี่สิบสาม โลลิตรนะคะสำหรับตัว ซี เอช อาร์ คันนี้แอบเพราะว่าวันนั้นกำลังนั่งวิเคราะห์กันอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าถ้าเรามาซื้อรถที่นี่เนี่ย เราซื้อตัวไหนดีนะ ก็เลยแบบสนใจเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็แอบถาม service มา คันนี้ก็คือเดินทางไกลประหยัดมาก ลูกค้าส่วนมากที่ใช้สำหรับการเดินทางอะไรอย่างนี้นะคะ ข้ามจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำนะคะ เป็นตัวไฮบริดในส่วนของ ซี เอช อาร์ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูคันนี้คือคันนี้ของเราจะได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า ตัวท็อปดูยังไงนะคะ ได้ blind spot มานะคะ ในส่วนนี้จะมี blind spot มาให้ด้วยนะคะ มีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ รุ่นท็อป แล้วก็ได้กระจกตัดแสงเป็นอัตโนมัติด้วยภายในนะคะ นี่ น้องก็อ้วนๆนิดนึง
ฝาท้ายเป็นปกติ
อ๋อ ฝาท้าย manual นะคะ
เขากัก
อ่า
ไม่อยากบอกว่าแต่เขากัก
นี่ ใช่ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของฝาท้ายนะคะ ลูกค้าเก็บของได้เยอะจุใจเลยเนาะก็สไตล์ SUV ห้าที่นั่งนะคะ อิฟ อืม ยี่สิบสามโลลิตรนี่ถือว่าเยอะไหม ก็เยอะนะ เพราะว่ารถน้ำมันปกติ บางทีแค่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรนะคะ ลูกค้า
อ่าถ้าถ้าในระดับขนาดเครื่องพันแปดเท่าเขาอะ
ใช่
น่าจะเหลือประมาณสิบสอง
อ่า
แต่อันเนี้ยขนาดเหยียบว่าเห็นว่าเอ่อเซลล์ Shaleecar เขาใช้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าเหยียบประมาณร้อยร้อยนะ
เซลปอน อืม
ก็ยังประหยัดได้ถึงประมาณยี่สิบกิโลอยู่เหมือนเดิมนะอาจจะแบบลดทอนจากยี่สิบสามมาเป็นยี่สิบ
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ประมาณนี้
ค่อนข้างที่จะประหยัดนะคะ เครื่องเครื่องพันแปดนะคะ ลูกค้าไม่เบาเลยเหยียบสนุกเหยียบมันแน่นอนนี่นะคะ ในส่วนของกระจกด้านหน้าก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เวลาที่รถด้านหลังเปิดไฟสูงใส่อะไรเงี้ย ก็จะไม่
เต็นท์รถอยู่ที่ไหนครับ
เต็นท์รถอยู่เชียงใหม่ค่ะพี่ อยู่เชียงใหม่เลย พี่สนใจเป็นรถแบบไหนคะ ถ้าเป็นกระบะก็แนะนำไปสาขาสันผีเสื้อนะคะ สาขาที่สองเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเก๋ง SUV พี พี วี รถปีใหม่ๆ ก็สามารถมาที่สาขาลิขิตชีวันได้นะคะเดี๋ยว
แต่ถ้าอยู่ใกล้ตัวเมืองก็จะอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าพี่สนใจเป็นรถประมาณไหนทักแชทได้นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเช็คสาขารถจอดแล้วก็ส่ง location ให้นะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ พี่ไม่หยุดเลยสักวันยกเว้นช่วงปีใหม่สงกรานต์นะคะ ก็มีวันหยุดให้อยู่นะคะ แต่ว่าปกติก็คือร้านเปิดทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีวันหยุดเนาะ เพราะว่าบางทีลูกค้าก็จะสะดวกเป็นวันหยุดซะเป็นส่วนมากนะคะ เราก็จะเปิดบริการให้ในส่วนของวันหยุดนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าได้มาครบเลย มี lane keeper อ่า อันนี้ก็น่าจะมีเฉพาะในตัวท็อปเหมือนกัน
อันเนี้ย
ในส่วนของ
อ่า
lane keeper เอ๊ะ หรือว่า
ไอตัวรองท็อปได้อยู่
ตัวรองท็อปก็ได้อยู่ใช่ไหม
แต่ตัวรองแต่ตัวแต่ตัวรองท็อปจะไม่ได้ blind spot
อ่า ใช่ค่ะ
จะแตกต่างกันที่ตรงนี้
จะมี blind spot ที่ได้มาเพิ่ม แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติที่ได้มาเพิ่ม
หรือ หรือหรือว่าอันในอันนึงเนี่ยแหละที่มันไม่ได้
ใช่
ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นที่ blind spot หรือหรือ
blind spot ไม่ได้ blind spot ไม่ได้มาถ้าเป็นตัวรองนะคะแล้ว
อ่าอ่า อ่ามี Smart Cab ไหมครับ
Smart Cab มีค่ะ พี่มีเยอะมาก มีเป็นร้อยคันเลยนะคะ ที่สาขาสันผีเสื้อ พี่อยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ เดี๋ยวน้องให้แอดมินส่งรายละเอียดให้เลย ฝากเบอร์โทรไว้ได้นะคะ เดี๋ยวให้เซลล์ประสานไป อย่างคันนี้ก็เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันโลนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นคนดีที่รักเธอนะคะพี่ ลองเข้ามาดูได้ค่ะ Smart Cab มีเริ่มต้นที่ สามแสนกว่าบาทค่ะพี่
เฮ้ยคุณจะรีบไปแล้วเหรอ
นี่ อ๋อ
<laughs> คุณจะไม่ได้
ก็คือแบบ
บอกรีวิวอะไรเลย
นี่นะคะ มี Smart Cab ของ Ford อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ พี่เป็นตัว Next Gen เลย แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สี่แสนกว่าบาท
อ่าราคาประมาณสามแสนบาทต้นๆครับ
สามแสนกว่าต้นๆมีค่ะ พี่มีเป็น Revo ค่ะ Revo Cab
อ่ะ
เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย มี Revo Cab มี Ford นะคะ Ford เริ่มต้นที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด ค่างวดก็ประมาณแบบ ห้าพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ พี่ไม่ถึง ไม่เกิน หกพัน ไม่ถึง หกพัน เลยประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเป็นรีโวก็จะประมาณสามห้าห้าเนาะ
ใช่ เริ่มต้นที่ประมาณ สามห้าห้า ประมาณนี้ค่ะพี่ สามต้น สามกลางอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินส่งรายละเอียดให้เลือกนะคะ อยากได้ประมาณไหนแจ้งได้เลย
อันนี้เขาให้แอร์มาแบบอย่างดีเลยนะ
เป็น Dual Air นะคะ แยกปรับสองฝั่ง
Dual Air
นะคะ
Dual Air ยังไม่พอนะเป็น Nano Air
อ่า Nano Air คือ
ก็คือด้วยความที่เขาเป็น Nano Air ก็คือเขาจะกรองอากาศให้เราอีกทีหนึ่ง
อ่า น่าใช้มาก
เขาเรียกว่าแล้วน่ะเหมาะกับคนอยู่เชียงใหม่จริงๆเพราะเวลาฝุ่น
ใช่ค่ะ
พี เอ็ม มาเนี่ยแหละ
ใช่
ที่ตอบโจทย์ทำให้เราสูดอากาศที่บริสุทธิ์มากกว่า
ตอนนี้คือเครื่องเงียบมากนะคะลูกค้านี่เราสตาร์ทแล้วนะคะ
นี่คือสตาร์ทอยู่นะ
แต่ว่าเครื่องเงียบเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะ จอดอยู่กับที่เนาะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนี่ก็คือเรียบง่ายนะคะ ลูกค้ามี อี วี Mode แล้วก็ Brake Hold นะคะ ตอนนี้ใช้ Brake Hold ไปแล้วนะ
อ่า
Auto Brake Hold นะคะ คันที่มีคำว่า Hold เนี่ยก็คือสามารถใช้ Auto Brake Hold ได้ทุกคัน ก็จะเป็นการช่วยช่วยลดเขาเรียกว่าอะไร ช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่
อ่า
อ่า เพราะว่า
จำคำผมไม่ใช้ใช่ไหม
ใช่ช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่นะคะ ลูกค้าอย่างเวลาจอดติดไฟแดงอ่ะคือคืออ่าไปขอไปศึกษามานะคะเขาบอกว่าการใช้เบรกโฮเนี่ยช่วยในการจอดติดไฟแดงเนาะกรณีที่รถสมสมมุตินะคะเหตุการณ์รถด้านหลังเข้ามาชนเนี้ยค่ะก็รถก็ยังสามารถเคลื่อนไปได้อยู่นะคะลูกค้าไม่เหมือนกรณีที่เราดึงเบรก
อ่าชุดชุด ชุดเกียร์ก็จะไม่เป็นปัญหา
อ่าใช่ถ้าเราดึงเบรกขึ้นแล้วมีรถด้านหลังมาชนนะคะชุดเกียร์ก็อาจจะเสียแล้วอาจต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะลูกค้า
อยากได้วีโก้ ที อาร์ ดี มีไหมครับ น่าจะไม่มีนะ
วีโก้ ที อาร์ ดี ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะพี่
ถ้ามีก็จะเป็นเป็นวีโก้แชมป์
ใช่ค่ะมีวีโก้แชมป์สี่ประตูค่ะพี่สามหนึ่งเก้า วีโก้แชมป์สี่ประตูเป็นรถปีสิบสองนะคะได้แครี่บอยมาด้วยนะคะรถเป็นเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการอยู่ลำปางค่ะพี่เจ้าของเดิมดูแลดีมากคันนี้ถ้าซื้อเงินสดน้องแนะนำคันนี้เลยถ้าอยากได้เป็นวีโก้แชมป์สี่ประตูอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี จะยังไม่ค่อยมี
ใช้งานต่อได้ยาวๆใช่ตัว ที อาร์ ดี หายากมากน้องบอกเลยตัว ตัว ที อาร์ ดี นี่คือแบบค่อนข้างหายากนะคะแล้วก็วีโก้ส่วนมากจะเป็นรถปีเก่าจะจัดไฟแนนซ์ได้ดอกเบี้ยสูงนะคะพี่ ก็แนะนำเป็นรีโวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นรถปีใหม่ๆจะได้ดอกเบี้ยถูกแล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยจ้า ประมาณนี้นะคะ คันนี้สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้นะคะในส่วนของ ซี เอช อาร์ ตอนนี้มีอยู่คันเดียวในร้านนะคะลูกค้าเป็นสีขาวตัวท็อปสุดนะคะรถปียี่สิบเอ็ดนะคะ รถสวย ไซส์มินิมูจุนะคะเครื่องพันแปด
เอากุญแจไปด้วยเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเอากุญแจไปเก็บก่อนนะคะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แต่ว่าถ้าเป็นอ่าในส่วนของ เอช อาร์ วี ตัวใหม่เนาะเครื่องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นเทอร์โบใช่ไหม หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะคะลูกค้าแล้วก็ อ่าในส่วนของความแตกต่างก็โถงที่นั่งก็จะสูงกว่านะคะ ดูโปร่งมันโปร่งนะคะปลอดโปร่งฟอร์ดป้ายแดงใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่มือสองก็มีจดป้ายแดงอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะคะเป็นนิสสันคลิกนะคะลูกค้านิสสันคลิก
ให้ติดราคาประหยัด
ใช่นิสสันคลิกนะคะเป็นตัวไฮบริดไฮใจ e-power รถสวยมากไมล์น้อยด้วยนะคะหมื่นกว่าโลเอง เอากุญแจไปยัง อ่านี่นะคะไซส์ใกล้เคียงกันเลยกับในส่วนของตัว ซี เอช อาร์ ค่ะลูกค้าแต่ว่า ตกใจ
เล็กกว่าหน่อยนึง
เล็กกว่านิดนึงนะคะตัวนี้เป็นรถใหม่เลยนะคะลูกค้ารถใหม่ปี ยี่สิบสาม รถใหม่ปียี่สิบสามนะคะโมเดลปียี่สิบสามบอกเลย บอกรุย นิสสันคลิกนะคะคันนี้ อ่า ใช่ค่ะกุญแจก็ปุ๊กปิ๊กนะคะตามสไตล์นิสสันตัวนี้เป็นตัว e-power นะคะเป็นรุ่น E นะคะคันนี้ จะได้กล้องถอยหลังมานะคะแต่ว่ายังไม่ได้กล้องรอบคันนะคะ อ่า เปิดดูท้ายรถก่อนนะคะ อุ้ยตรงนี้รถเพิ่งเข้าใหม่เนาะ ก็จะแบบ
ก็เดินครับ
นิดนึง
ไม่ได้เก็บ ตอนแรกเขาจะเอาไปล้างแล้ว
นี่นะคะ ใช่
ดีแล้วไปห้ามทัน
เราขอแอบเอามาไลฟ์ก่อนนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะตรงนี้พับลงได้นะคะ เบาะด้านหลังเดี๋ยวเราลองพับ นี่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 หัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิม
แจ้งสีโรงงานยังอยู่
เจ้า เจ้าของเก่า รถเจ้าของเดียวนะคะคันนี้
ดึงขึ้นออก
ทำไงอ่ะ อ๋อ ดึงขึ้น <laughs> กดลงทำไมเอ่ย นี่นะคะ เบาะก็จะพับได้ไปประมาณนี้นะคะ ลูกค้า
จริงๆมันเหมือนมันยกได้หรือเปล่าก็น่า
ยกได้เหรอ ไม่นะ
ไม่ใช่
ไม่นะ อันนี้เอาไว้คาร์ซีทใช่ไหม
หมายถึงไม่ใช่ หมายถึงว่าก่อนที่มันจะยกเอาอันนี้ลงอ่ะ ไอเนี่ยมันอาจจะยกไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ไม่มีค่ะ อ่า เดี๋ยวลองให้แอดมินทำ
อ๋อน่าจะไม่นะ
ไม่ได้นะ Xpander ก็บอกก็จะพับได้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าพับได้ ไม่สนิท แต่ว่าก็พับได้อยู่นะคะ
ก็สามารถ
ใช่
เอนเก็บของได้อยู่
ใช่ เก็บของได้นะคะ ในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่า ปิดฝาท้ายกันหน่อย เราลองสตาร์ท คันนี้เคยสตาร์ทมาแล้วทีหนึ่งตอนที่รถเข้าใหม่
ผมชอบที่เกียร์เขานะ
ใช่
เกียร์เป็นแบบการออกแบบแบบใหม่อ่ะมันดูเท่
นี่ การออกแบบแบบใหม่แบบสับนะคะระบบการใส่เกียร์
ให้ ให้ความรู้สึกผมในความรู้สึกผมนะ
รู้สึกว้าวอยู่นะ
มันมันจะเหมือนกับตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ ฮาวาวอ่ะคล้ายๆฮาวาวแต่ฮาวาวเขาจะเป็นเกียร์แบบหมุนเนาะแต่อันนี้จะเป็นเกียร์แบบ
เงียบมาก ใช่ค่ะ ใช่
มันดูเท่อะเอาง่ายๆมันดูเท่
ใช่อันนี้คือถ้าเลื่อนแล้วก็คือยังยังไม่ไปไหนนะคะ ลูกค้า เพราะว่ามันมีตัวกด อ่า อันนี้เลื่อนมา อันนี้คืออะไร เกียร์อะไรอะ
เกียร์ดีไง
ดี เลื่อนมาตัวเกียร์ดีนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือเดินเนาะ แต่ว่าถ้าจะเลื่อนไปข้างบนเนี่ยก็ต้องกดตรงด้านข้างด้วยนะคะ ใส่เกียร์ถอย
อ้ามีมี
มีกล้องถอยให้ค่ะ
มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะ
ใช่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใส่เกียร์พีก็แค่กด
อ่า
อ่า ทำไมแอร์ไม่ออกคะ
แอร์ออกครับพี่
นี่นะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า ได้เบรกมือไฟฟ้ามา แล้วก็ออโต้โฮอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เขาก็เรียง เรียงปุ่มแปลกๆ
อืม
เรียงปุ่มแปลกๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ใช้งานได้นะคะ ตรงนี้เนาะ
แล้วก็จะมีโหมด อี วี โหมด Drive Mode ให้อยู่เนาะสตาร์ท
ใช่ครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้นิสสันนี่ชอบทำเอ่อ push start ประมาณอยู่ตรงนี้เนาะ
Push Start นะคะ ใช่ อยู่ตรงนี้ก็จะหาไม่ค่อยเจอ เพราะทุกทีก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
อ่าใช่ใช่
ตรงนี้เป็นส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นหน้าจออะไรอะ
อ่า
เข้ายังไงอ๋อ
แปลกจัง อ่า
เออ นี่นะคะ
เป็นหน้าจอ Android
ถ้าหน้าจอแบบนี้น่าจะได้พวกอันนี้ป้า Apple CarPlay อะไรพวกนี้มาไหมอ่ะ
ไม่
อ๋อไม่มีมาเหรอ
อันเนี้ยน่าจะเป็นการโหลดแอปมากกว่า
อ๋อ
คือตอบโจทย์ในเรื่องนี่ไง Play Store เอาง่ายๆก็เหมือนเป็นเอ่อแท็บเล็ตเคลื่อนที่
อ่า
ปล่อยเน็ตให้ปั๊บ ก็ใช้งานได้สบายเลยเพราะว่า
ใช่
เขาเป็นอ่าหน้าจอ Android เนาะเจ้าของเก่าน่าจะไปติดหน้าจอ Android มาให้นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อเน็ตเนาะแล้วเราก็เอาไป
อืม มันไม่ได้จอนี้มาอยู่แล้วเหรอคะ
ไม่น่าใช่นะผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่าลักษณะคือมันเป็นจอของ
อ๋อน่าจะเปลี่ยนจอมา
Android
อืม
เนี่ยหน้าเนี้ยคือหน้าของ Android
ค่ะ
พอพอพอเห็น Play Store นี่ใช่เลย
อืม Android
เราก็สามารถไปโหลดแอปอย่างเช่นแบบพวกแอปฟังเพลงเนาะอย่างเช่นแบบ Spotify YouTube
อ่า ใช่ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถโหลด Net ฟง Netflix มาดูยังได้เลยนะเห็นไหมนี่ YouTube
ยุค ยุคของเทคโนโลยี
ใช่อันนี้ YouTube ยังมีให้เลยนะครับผม แต่เจ้าของเก่าเขาน่าจะไม่ได้ติดตั้งเอ่อ Netflix มาเขาเขาเขาคงไม่อยากให้ใครดูหรอก
อ่าใช่
เพราะว่าตัวเองก็น่าจะดูด้วย
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า มันก็คือตัวไฮบริดนะคะ ในแง่มุมใช่ไหมว่าคือตัวไฮบริด
เครื่องเงียบมาก
อ่า
เครื่องเงียบมากเลย
ฮะ
เหมือนกันเลยเครื่องเงียบเหมือนกันนะไฮบริดนี่
เครื่องเงียบค่ะ
ขึ้นชื่อของเครื่องเงียบเนาะ
คือ คนที่ไม่เคยใช้ไฮบริดอยากจะแนะนำให้ลองดูสักครั้งนะคะ ลูกค้า ลองมาเหยียบสตาร์ทดูก็ได้จะความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนเลยจะว้าวเลยว่าแบบโอ้มันเงียบได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าช่วยประหยัดไหมก็ช่วยนะคะ ช่วยได้ในส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนพวกรถไฟฟ้าอย่างนี้เนาะ แต่ว่าก็ช่วยได้เยอะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลนะคะก็แนะนำเลย
อ่า มันช่วยประหยัดคืออ่าคนที่มีเวลาใช้อ่าไฟฟ้าอาจจะดีกว่าแต่ถ้าคนที่จำเป็นต้องมีเวลาเร่งรีบแบบผมบอกว่า
อ่า ช่วย ใช่ค่ะ
ไฮบริดเนี่ยตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าหนึ่งแค่เติมน้ำมันปั๊บก็จบเลยแต่ว่าอ่า
ใช่
อี วี เนี่ยคือต้องต้องยอมรับว่าเขามีเวลาในการ อ่าเขาเรียกอะไรในการชาร์จเนาะอาจจะต้องเผื่อ
ชาร์จ ค่อนข้างที่จะสูง
ใช่ใช่เขาเลยต้องใช้เวลาในการแบบเผื่อเวลาในการเดินทางหรืออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าใครที่ใช้ชีวิต slow life เนี่ย
ใช่คร
อี วี อะตอบโจัทย์แน่นอน
บ มันชอบมีที่เขาว่าอะไรนะ เวลารถไฟฟ้าเสีย ก็จะเป็นรถน้ำมันที่ไปลากมานะคะลูกค้า
อ่า อ่าเอาง่ายๆว่าเราจะไม่โจมตีอะไรแต่คือใครถ่นัดหรือชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นดีกว่า
ใช ใช่แต่ว่าคือ อ่า แต่ละประเภทก็ม
ข้อีดีข้อเสียเหมือนกัน
ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่การใช้งานเนาะ แต่ว่าก็อย่างอย่างที่บอกนะคะ ในส่วนของรถไฮบริดเนี่ย ไม่ได้ประหยัดแบบไม่ได้ประหยัดมากเท่าไฟฟ้า แต่ว่าก็ช่วยประหยัดในระดับหนึ่งนะคะ
อ่า อ่า
ลูกค้า
ก็ดีกว่าน้ำมันล้วนจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ประหยัดกว่าน้ำมันล้วนแน่นอนในส่วนนี้นะคะ ก็ช่วยมาแบ่งเบานิดนึง
อี วี ก็เอาง่ายๆว่า อี วี ประหยัดแต่ต้องเผื่อเวลา
ใช่ค่ะ
อ่าไฮบริดเนี่ยคืออ่าช่วยประหยัดอ่างบด้วยแล้วก็ประหยัด่อ่าในเรื่องของการดูแลแล้วก็น้ำมันอะไรนี้เนาะแต่ถ้าใครยังชอบแบบดิบๆเนี่ยผมว่าความดิบของน้ำมันเนี่ยยังไงก็
ใช ใช่
ก็ก็ที่สุดกว่าอยู่ดีเพราะว่าเขาเป็นรถสันดาปที่มีมานานกว่าเป็นร้อยกว่าปีแล้วเนาะเอาจริงๆในเรื่องของรถอะ
ใช่ค่ะ ใช่ครับอ่ะ ในส่วนของส่องไปโซนด้านหลังนะคะ ที่นั่งก็กว้างขวาง เหมือนน้องจะ
ไม่เล็กนะ
น้องจะเป็นปุ๊กปิ๊กแต่น้องไม่เล็กนะคะ บอกเลยเนาะส่วนนี้นะคะใช้งานในครอบครัวได้
ตอนแรกผมก็นึกว่า ดูด้านนอกเหมือนจะเล็กๆนะ
ใช้งานในครอบครัวได้สำหรับครอบครัวไหนที่ มีเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งสำหรับครอบครัวไหน ที่มี เด็กเล็กนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงเนาะ
Yes sir.
สักครู่นะคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอส่งเอกสารให้ ทางไฟแนนซ์ก่อน เออทางไฟแนนซ์อะไรอะทางบัญชีนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคค่ะลูกค้า จริงๆก็ร้านเรานะคะก็เปิดบริการทุกวันมีเจ้าหน้าที่มาเซ็นสัญญาให้พร้อมที่ร้านเลยนะคะถ้าลูกค้าชอบคันไหนก็สามารถเซ็นสัญญาเช็คเครดิตดำเนินเรื่องภายในวันนั้นได้เลยนะคะสำหรับเอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะพนักงานประจำก็จะใช้ในส่วนของสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะส่งเป็นไฟล์รูปถ่ายได้เนาะในส่วนนี้นะคะเพราะว่า เพราะว่าปกติ อ่าปกติถ้า ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะใช้เป็นแบบเอกสาร paper เป็นปึกอะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือลดการใช้ลดการใช้วัสดุ อุปกรณ์นะคะลูกค้าก็ส่งเป็นไฟล์ได้นะคะเนาะแล้วก็ดำเนินเรื่องไวไหมนะคะถ้ากรณีที่ตรวจสอบได้อย่างพนักงานเงินเดือนนะคะ salary นะเขาจะเรียกเป็น salary นะคะตรวจสอบได้ทันทีนะคะวันสองวันอนุมัติค่ะพร้อมรับรถได้เลยค่ะลูกค้า กรณีที่ไม่ติดขัดอะไรนะคะต่างจังหวัดซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะล่าสุดน้องก็บัตรประชาชนใบเดียวนะคะอนุมัติเลยลูกค้าได้รถโดยไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะก็ยินดีกับลูกค้าด้วยเพราะว่า ลูกค้าบางท่านก็ช่วงนี้ก็ต้องการรถที่จะเอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะคือจริงๆเนี่ยรับส่งนักท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้มี กล่องรองรับสำหรับในส่วนของอาชีพนี้นะคะลูกค้าเพราะว่าบางทีลูกค้าจะรับเงินเป็นรายวันนะคะโอนเข้าเป็นรายวันรายวันรายวันเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีสังกัดเนาะเราไม่มีเอกสารอ้างอิงรายได้ในส่วนนี้ธนาคารก็อาจจะไม่รับพิจารณาแต่ว่าในกรณีของลูกค้าหนูเนี่ย ลูกค้าเคยเคยทำเคยทำงานประจำมาก่อนนะคะแล้วก็มีการใช้บัตรเครดิตใช้อะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็ถือว่าเป็นคนมีเครดิตอยู่แล้วตลอดก็สามารถยื่นขอสินเชื่ออนุมัติ ทันทีภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะลูกค้าไม่ยุ่งยากเลยนะคะขอให้มาหาเราเป็นที่แรกแค่นั้นก็พอ นะคะถูกใจคันไหนนะคะแวะเวียนเข้ามาดูกันได้อย่าง Civic เอฟ เค คันนี้
มาแล้ว
พอจะได้ออกก็ก็จะได้ออกเลย
ต้องสวย
น้องจอดมาตั้งนานนะแต่ว่ารถสวยนะคะลูกค้ารับประกันเลยนะคะคันใหม่ที่สุดในร้านตอนนี้ก็ยกให้เป็นคันนี้เลยนะคะในส่วนของ Xpander Cross ตัวใหม่
ไปแล้วเหมือนกัน
ติดจองเงินสดเรียบร้อยจ้ามาถึงไม่มาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะคะ ยังไม่ถ่ายยังไม่ทันถ่ายรูปลงเพจเลยปะเนี่ย
ถ่ายแล้ว
อ๋อถ่ายแล้ว
ถ่ายคลิปลงแล้ว ลงหมดแล้ว
นี่นะคะในส่วนของ Xpander Cross ตัวนี้ก็เป็นโฉมใหม่เลยเนาะน้องอาร์มเนาะ
ใช่แล้วปี
โฉมใหม่เลยนะคะเลขไมล์ สามพัน โลนะตัวนี้ก็เป็นรถ Test Drive นะคะ หกแสนกว่าบาท ประหยัดกว่ามือหนึ่งไป สามแสน เลยนะลูกค้าบอกเลยคันนี้
อันนี้จริงจริง
จึ้งมากเลขไมล์ สามพัน โลจึ้งกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของอุ้ยฟอร์ดมาแล้วนี่
แจกอะ
เรามีลูกค้ามาดู สี่สามห้า สี่สามห้าสำหรับรถคันนี้นะคะ สี่แสนต้นๆเท่านั้น สี่ประตู
เกียร์ธรรมดา
สี่ประตูค่ะลูกค้า เป็นเครื่อง สองพันสอง นะคะหกสปีดคันนี้เป็นรถเกียร์ดา
พี่แดง
ไหนอะอ๋อคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าได้ชุดแต่ง ไปทั้งคันแบบนี้เลย ว้าว เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โล ในราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท อึ้งปะ
จึงจึงทึง
สี่แสน สี่แสนต้นได้สี่ประตูไมล์หมื่นโลสี่หมื่นโลนะคะเลขไมล์หลักหมื่นโลเลยอะคันนี้ได้เกียร์ดานะคะ ในส่วนของรถฟอร์ดมาไวใครมาไวคนนั้นได้นะคะ นี่ สี่ประตูนะคะหารถใช้ในครอบครัวมาเลยจ้าพี่จ๋า เครื่อง สองพันสอง ค่ะหกสปีด สวย คันนี้สวยนะคะถ้าอยากให้เอาสติกเกอร์ออกแจ้งได้นะคะจัดการให้แล้วก็ในส่วนของอู้ อเวนซ่า น้องเจอเจ้าของที่จริงใจแล้วนะคะเตรียมตัวจัดส่งไปกรุงเทพ เอ้ยไม่ใช่อาจจะใช้ในเชียงใหม่ลูกค้าอาจจะใช้ในเชียงใหม่ด้วยเลยก็ได้คันนี้นะคะสวยมากนะเจอเจ้าของที่จริงใจนะคะรถหายากนะแต่ที่ชาลีก็มีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของ Isuzu V-Cross นะคะลูกค้าตอนนี้ติดจองอีกหนึ่งคันแล้วก็เหลือเป็นคันนี้คันสีดำนะคะเป็นรถปีหกสี่นะคะปียี่สิบเอ็ดเลยได้สีดำแบบนี้ไปเลยนะคะแม็กเดิม แม็กเดิมชุดแต่งเดิมนะคะในส่วนของ liner ก็เดิมมาเลยเป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ V-Cross โฟร์ wheel อ่ะภายใน
พรุ่งนี้เข้าศูนย์มาแน่เลย
V-Cross โฟร์ ใช่ V-Cross โฟร์ wheel ค่ะลูกค้าคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดสามเก้า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว V-Cross โฟร์ wheel คันนี้นะคะ เข้ามาดูได้นะคะ แวะเข้ามาดูได้แล้วก็ Wildtrak Next Gen Wildtrak Next Gen คันนี้สวยมากนะบอกเลยแปดสามเก้านะคะลูกค้า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะ รถสวย กระจังหน้าเปลี่ยนมาแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของ ไม่รู้จะพูดอะไร พี่เชื่อหนูเถอะคันนี้สวยจริง คันนี้สวยจริงพี่เชื่อหนูนะคะเห็นตั้งแต่น้องมาลงวันแรกเลยอะ สวยมากคันนี้ไม่ขายนะคะคันนี้ของคุณชลี ลูกค้าชอบมาแอบมองว่าแบบคันนี้ขายไหมขายไหมอะ ชอบมาติดจอง แล้วก็ในส่วนของยาริสนะคะราคาประหยัดย่อมเยาก็จะเป็นคันนี้เลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะคะค่างวดก็ หกพัน กลางๆนะคะ ใช่ได้ตัวท็อปด้วยเนาะแล้วก็ได้ชุดแต่งสปอยเลอร์อะไรมาด้วยนะคะ นี่ ฟอร์ดขาว ฟอร์ดเทา อยู่นี่หมดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เติมฟอร์ดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าราคาได้ชุดแต่งได้นะคะ ในส่วนของฟอร์ดเนี่ยจะมีความสูงของตัวรถที่ค่อนข้างสูงกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแทบจะเป็นตัว Highlander Hyryder ทั้งหมด นะคะ ในส่วนของรถฟอร์ดเนาะ
ไม่เคยเห็นฟอร์ด
ไม่มีตัวเตี้ย
เตี้ย
ไม่มีฟอร์ดตัวเตี้ยนะคะ ฟอร์ดสูงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
เอาไปหลบ
แล้วก็ในส่วนของช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา ลูกค้าหารถฟอร์ดเยอะมากนะเพราะรถมันสูง ก็คือได้ใช้งานคุ้มค่านะคะ ลูกค้าสายพันธุ์แกร่งด้วยนะ อย่างล่าสุดที่ลูกค้าหนูเอาฟอร์ดมาขายเนี่ยเขาก็ขายเพื่อจะไปซื้อฟอร์ดเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าชอบในคุณภาพของรถนะคะ ในวัสดุอุปกรณ์เนาะเพราะเป็นเหล็กทั้งคันเลยอะ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปปิดจบกันที่ น้องหน้าใหม่ ให้ทายว่าจะปิดจบที่ไหน อ่า วันนี้เราจะปิดจบกันที่น้องหน้าใหม่นะคะ หน้าใหม่หน้าใจนะคะ ฝากกันไปด้วยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไอ นะคะ เบาะด้านในเป็นสีแดงหลังคาซันรูฟนะคะ warranty บี เอส ไอ เหลือจุกๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้รถพร้อมออกแล้วนะคะ เข้าเช็คศูนย์บริการมาเรียบร้อยแล้วเนาะคันนี้สวยมากนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เซลล์หญิงมานะคะ สามารถทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ มีเลยมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยที่ชาลีคาของเรานะคะ อยากได้สเปคไหนสอบถามได้นะคะ เจอกันอีกทีสี่เอ้ยสามโมงสามสิบสามนาทีนะคะ เลื่อนเวลาใหม่แล้วเดี๋ยวพี่หมวยมาปล่อยโปรดีๆให้นะคะ สวัสดีค่ะ